สวัสดีค่ะ ช่องป้าเจี๊ยบพยากรณ์789นะคะ วันนี้จะมาทำ pick a card นะคะ เกี่ยวกับเรื่องคนรักเก่าของคุณนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณไหมนะคะ หัวข้อสั้นๆนะคะว่าเขาอยากกลับมาหาคุณไหมมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด3กองนะคะ กองที่1กองที่2และกองที่3ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นึกถึงหน้าเขานะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับ คนที่เลือกกองที่1นะคะ มาดูพลังงานนะคะ ว่า คนที่คุณนึกถึงหรือคนที่คิดถึงนะคะ หรือคนรักเก่านะคะ สถานะนะคะ ได้เลิกลากันไปแล้วนะคะ เขามีเกณฑ์จะกลับมาไหมสำหรับชาวกองที่1นะคะ ขอพลังงานไพ่ทั้งหมด10ใบนะคะ1 2 3นะคะ4 5 6 7 8 9 10ได้แล้วนะคะ10ใบ เดี๋ยวขออนุญาตเรียงไพ่ก่อนเนาะ10ใบนะคะ คนคนนี้นะคะเขาอยากกลับมาหาคุณไหม เดี๋ยววางไพ่ให้ครบ10ใบก่อนเนาะ นะคะ แล้วเราก็มาเริ่มอ่านพลังงานกันนะคะสำหรับชาวกองที่1นะคะ เขาอยากกลับมาหาคุณไหม นะ เรียงไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับพลังงานชาวกองที่1นะคะ ถามว่า พลังงานตอนนี้นะคะ เขาอยากกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ4ถ้วยลม นะคะ1เหรียญยังเก็บความรู้สึกดีๆระหว่างคุณกับเขานะคะ ยังเก็บไว้ในใจอยู่เลยนะเนี่ยแล้วก็ คนนี้นะคะ คนที่คุณคิดถึงหรือถามถึงเนี่ยมีคนเป็น คนเกิดวันพุธวันศุกร์ได้ คนเกิดวัน ธาตุน้ำได้นะคะ กรกฎพิจิกมีนได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสเป็นคนธาตุดินได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็คนเกิดวันจันทร์วันพฤหัสได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยังมีคนธาตุไฟได้ด้วยนะคะ เมฆสิงห์ธนูหรือคนเกิดวันอาทิตย์วันเสาร์ได้นะคะ คนคนนี้นะคะค่อนข้างจะนึกถึงและคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขายังไม่อยาก action ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ยังขอเคลียร์พลังงานลบๆนะคะ ที่อยู่ในใจนะคะ ปัญหาและอุปสรรค ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเหมือนมันยังไม่มีทางออกนะคะ มันยังเป็นหนทางของการนิ่งเงียบอยู่เลยนะคะ แต่ถามว่าเขาอยาก return อยากกลับมาคุณไหมพลังงานตอนนี้ ขออยู่คนเดียวขอเงียบๆใช้ความคิดนะคะ แต่ถามว่าเขาตัดใจจากคุณหรือยังสำหรับกองแรกยังไม่ตัดใจนะคะ เขายังมีคุณอยู่ในใจแล้วก็ยังทำใจตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ ยังรู้สึกรักและผูกพันกับคุณอยู่นะคะ ยังเคลียร์พลังงาน ไม่แน่ชัดและยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่เขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ เรื่องราวต่างๆนะคะเรื่องราวที่ได้ทำนะคะกับคุณเนี่ยนะค่อนข้างที่จะเสียอกเสียใจนะคะแล้วก็ กำลังคิดทบทวนว่านะคะสิ่งที่เขาทำนั้นน่ะนะคะมันไม่ได้เป็นผลดีสำหรับตัวคุณและตัวเขาเลยนะคะ สำหรับชาวกองแรกนะคะเขารู้สึกคิดถึงนะคะคุณแน่นอนนะแต่ถามว่าจะกลับมาตอนนี้ไหมเหมือนเขายังไม่พร้อมที่จะกลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์ปัญหากับคุณนะคะสำหรับชาวกองแรกขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะชาวกองที่2นะคะมาดูพลังงานนะคะคน นะคะคนคนนั้นของคุณนะคะเขาอยากกลับมาหาคุณไหมเดี๋ยวป้าเจี๊ยบจะเปิดทั้งหมด10ใบนะคะ1 2 3นะคะ3และ4 5 6 7 8 9 10นะคะได้แล้วนะคะ10ใบนะเดี๋ยวขอเรียงไพ่ก่อนเนาะ นะคะว่าคนคนนี้นะคะเขาอยากกลับมาหาคุณไหม เดี๋ยวเปิดไพ่ให้ครบก่อนนะคะอยากเปิดไพ่ให้ครบก่อนนะ คนคนนี้อยากกลับมาหาคุณไหมพลังงานเขาเป็นยังไง นะคะ ใบที่7นะคะใบที่8นะใบที่9นะคะแล้วก็ ใบที่10นะคะเห็นไหมเอ่ยตรงนี้ก็ได้เนาะ นะคะมาเริ่มเลยนะคะคนคนนี้นะคะ ยังตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะยังรู้สึก คิดถึงคุณนะคะแล้วก็ยังรู้สึกผิดในสิ่งที่ทำกับคุณนะคะแล้วก็การถามว่าคนนี้อยากกลับมาไหมแน่นอนค่ะอยากกลับมานะคะมาพูดมาคุยนะคะมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะตอนนี้ถ้าคุณกับเขายังไม่ได้พูดคุยกันเขามีโอกาสที่จะส่องคุณทางโซเชียลนะคะทั้งโลกออนไลน์ทั้งโลกโซเชียลนะคะเพราะเขารู้สึกผิดในสิ่งที่ทำกับคุณนะคะทำให้คุณจากไปนะคะแล้วก็ไม่หัน หลังมาหาเขาเลยนะคะเนี่ยแล้วก็คนคนนี้มีเกณฑ์เป็นคนธาตุน้ำได้นะคะราศีกรกฎพิจิกมีนได้นะคะคนเกิดวันศุกร์วันพุธได้นะคะแล้วก็เป็นคนธาตุดินได้ด้วยนะพฤษภกันมังกรคนเกิดวันจันทร์วันพฤหัสได้นะคะแล้วก็คุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น คนรักนะคะทั้ง อดีตนะคะในอดีตชาติก็มีเกณฑ์นะเพราะไพ่ judgment ขึ้นนะคะและที่สำคัญเนี่ยคนคนนี้นะคะยังตัดใจจากเราไม่ได้เลยนะคะมีเกณฑ์กลับมารีเทิร์นมาพูดมาคุยมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาจะส่องคุณนะคะว่าคุณอารมณ์ดีหรือยังนะคะพร้อมที่จะกลับมาพูดมาคุยนะคะ มาปรับความเข้าใจกับเขาไหมเขากลัวคุณนะกลัวคุณไม่ให้อภัยกลัวคุณ เดินจากเขาไปโดยที่ไม่ย้อนกลับมาหาเขานะคะคนคนนี้ค่อนข้างกลัวภายในจิตใจนะคะตอนนี้นะคะเขาเพียงได้แต่แอบส่องแอบมองคุณทางโลกโซเชียลเท่านั้นนะคะคอยเช็คพลังงานของคุณอยู่เรื่อยๆว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไงมีคนใหม่เข้ามาหรือยังนะคะเขาจะเข้าหาคุณตอนไหนยังไงเขากำลังคิดหาหนทางที่จะกลับมาพูดมาคุยมาเจรจากับคุณนะคะคนคนนี้กลับแน่นอนนะคะสำหรับชาวกองที่2นะคะพลังงานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะสำหรับชาวกองที่2นะคะ สวัสดีค่ะชาวกองที่3นะคะคนคนนั้นนะคะเขาอยากกลับมาหาคุณไหม นึกถึงหน้าเขาส่งจิตส่งใจส่งพลังงานมาที่ไพ่ป้าเจี๊ยบนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตเป็นตัวแทนจับ10ใบนะคะ1 2นะคะ3ใบละ4ใบ5ใบ6ใบ7 8 9 10ใบได้แล้วนะคะ10ใบ เดี๋ยวขอเรียงไพ่ก่อนนะคะสำหรับชาวกองที่3นะคะ The Chariot นะคะ Hermit 1ไม้เท้านะคะ1ไม้เท้า The Moon Justice อัศวินถือถ้วย2ดาบนะคะราชินีถือเหรียญนะคะ10ไม้เท้า The Sun เรียงไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชาวกองที่3ถามว่าเขาอยากกลับมาหาคุณไหมมาแน่นอนค่ะคนคนนี้นะคะยังไม่ตัดใจและยังอยากกลับมาหาคุณนะคะโอ้โหคนนี้อยากกลับเร็วมากเลยนะคะรอการติดต่อสื่อสารหรืออยากรอข้อความจากคุณด้วยนะ เนี่ยแต่คุณนิ่งเงียบนะคะไม่ส่งข้อความไม่อะไรใดๆหลังจากที่มีประเด็นกันไปแล้วนะคะ เขาได้แต่แอบส่องแอบมองคุณทางโซเชียลได้นะทางโลกออนไลน์ได้นะคะใจจริงเขาอยากเดินทางมาพบเจอคุณนะคะเนี่ยนะแอบตอนกลางคืนนะ แอบคิดถึงคุณนะนอนไม่หลับนะคะคอยส่องคอยมองคุณทางโลกโซเชียลและที่สำคัญรอข้อความจากคุณด้วยนะคะเนี่ยสองดาบลงคือรอข้อความจากคุณแต่ดูเหมือนคุณนิ่งคุณเงียบ no สน no care เขาเลยเหมือนคุณใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีเขาเลยเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณน่ะเหมือนจะตัดใจหรือตัดจบจากเขาได้แล้วหรือไปเริ่มต้นใหม่ได้แล้วนะคะคนคนนี้นะมีเกณฑ์ อยู่ที่ทำงานเดียวกันหรือร่วมงานกันหรืออยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงนะคะมีเกณฑ์ที่จะเคยทำงานหรืออยู่ในสังคมหรือกลุ่มงานเดียวกันนะคะและที่สำคัญเนี่ยเขายังตัดใจจากคุณไม่ได้คนนี้เขามางอคุณแน่นอนนะคะแต่ว่าตอนนี้เหมือนสองจิตสองใจว่าจะมาตอนไหนยังไงดีเพราะว่าเขาต้องเช็คพลังงานคุณก่อนนะคะว่าอารมณ์ดีหรือยังยอมให้เขาเข้าพบหรือไม่นะคะคุณค่อนข้างจะมีอำนาจ นะคะค่อนข้างที่จะเป็นคนนิ่งมีอำนาจนะคะแล้วก็ มีผลต่อใจเขาและการจะเข้าหาคุณไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะจริงจังนะคะพูดคำไหนคำนั้นนะคะลงด้วยตัดสินใจอะไรแล้วคุณค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะไม่พูดเล่นพูดล้อเรื่องจริง ตัดสินใจจริง พูดจริงทำจริงนะคะ เขาถึงไม่กล้าล้อเล่นกับคุณนะคะ แต่คนคนนี้กลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ แล้วพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ เพื่อคุณนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าการสูญเสียคุณไปนั้น มันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเขาค่อนข้างไม่มีความสุขนะคะ คนนี้กลับมาหาคุณแน่นอนค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับ